รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้มาที่กระทรวงวัฒนธรรมค่ะร่วมมือกับสมาคมส่งเสริมผ้าไหมและวัฒนธรรมไทยกระทรวงอุดมศึกษาศึกษาธิการจัดงานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ สิบสาม ค่ะเพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและสนับสนุนผ้าไหมไทยให้เป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยและนานาประเทศนะคะภายในงานจะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สามสิบเก้า จังหวัดรวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซีพอตผ้าไหมจาก สิบเจ็ด ร้านค้าและการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีกมากมายค่ะโดยไฮไลท์ของงานก็คือการเดินแฟชั่นชุดผ้าไหมไทยโดยคณะรัฐมนตรีผู้แทนรัฐบาลไทยเอกอัครราชทูตและคู่สมรสและผู้แทนสถานทูต สี่สิบ ประเทศค่ะงานจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะที่หอประชุมกองทัพเรือและในช่วงวันที่ หนึ่งถึงแปด กันยายนก็จะมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ซีพอต ผ้าไหมจาก สิบเจ็ด ร้านค้าที่ชั้น สอง สเฟียร์แกลเลอรี่ ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ สุขุมวิทค่ะ